เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กามูปมา ตามตัวหนังสือก็แปลว่าอุปมาของกาม มีอยู่สิบอุปมาด้วยกัน คำว่า กามในที่นี้ ก็เห็นได้ชัดว่าหมายถึงวัตถุกาม คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ซึ่งจะรู้สึกได้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่เนื่องจากว่าวัตถุกามอย่างเดียวย่อมไม่สำเร็จประโยชน์ ต้องมีกิเลสกามด้วย มาเนื่องกันแล้ว สิ่งที่เรียกว่ากาม จึงจะมีความหมาย แต่ในที่นี้เล็งถึง วัตถุกาม ที่เป็นที่ตั้ง แห่งความน่ารักน่าพอใจน่าหลงไหล อุปมาทั้งสิบนั่น คือหนึ่ง กามเปรียบเหมือนท่อนกระดูก ซึ่งมีเนื้อ ติดน้อยเกินไป อย่างท่อนกระดูกที่สุนัขกัดแทะ เพื่อมีเนื้อน้อยเกินไปจึงไม่เกิดความอิ่มได้ จึงต้องกัดแทะอยู่เรื่อยไป อุปมาที่สองเปรียบเหมือนกับชิ้นเนื้อ สัตว์ตัวใดมีชิ้นเนื้ออยู่ในปาก ก็เป็นที่ยื้อแย่งแห่งสัตว์ตัวอื่น อุปมาที่สาม เปรียบด้วยคบเพลิงที่ทำด้วยหญ้าแห้ง ที่บุคคลถือทวนลม ย่อม ลามมาไหม้มือของบุคคลผู้ถือ กามคุณทั้งหลายมีอุปมาอย่างนั้น อุปมาที่สี่ เปรียบด้วยหลุมถ่านเพลิง หลุมใหญ่เต็มไปด้วยถ่านเพลิงกำลังลุกโชน ตกลงไปก็เผาให้เป็นเถ้าถ่าน อุปมา ที่ห้า เปรียบเหมือนกับความฝัน สิ่งที่เห็นในความฝันนั่น เห็นชั่วขณะเวลาหลับหรือฝันอยู่ ตื่นขึ้นมาก็หายไป กามคุณมีอุปมาเช่นนั้น คือมีความหมายเมื่อยังมัวเมาอยู่ ครั้นหายมัวเมาแล้วก็หายไป อุปมาที่หก เปรียบเหมือนของยืมเขามา ไม่เท่าไรก็จะต้องส่งเจ้าของ จะยึดครองเป็นของตนโดยตลอดไปไม่ได้ อุปมา ที่เจ็ด เปรียบเหมือนผลไม้ ไม่เท่าไรก็จะสุกงอม และหล่นไปจากต้น อุปมาที่แปด เปรียบเหมือนกับเขียง รองสับเนื้อ กามคุณทำให้หัวใจ เป็นเหมือนเขียง รองสับเนื้อ ซึ่งก็เข้าใจได้ว่ามันหมายความว่า อย่างไร ก็จะถูกสับและแหลกละเอียดเรื่อยไป อุปมาที่เก้าเปรียบเหมือนหอกและเหลา ซึ่งจะมีการเสียบแทงรอบด้าน อุปมาที่สิบ เปรียบเหมือนหัวงูพิษ ถ้าไปจับหัวงูพิษเข้าจะเป็นเช่นไร เป็นที่มองเห็นได้แล้ว จะได้ตรัสสรุปในที่สุดท้าย ว่าทั้งนี้เพราะเหตุว่า กามทั้งหลาย เหล่านั้น มีรสอร่อยน้อย มีความทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก นี่คือ อุปมาแห่งกาม